พี่น้องป้องปายสวัสดีสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ยายบล สิมาพาเฮ็ดหยังกินบัดนี้ยายบลจะพาทำ เมนู ก้อยเห็ดนะคะทุกคนก้อยเห็ดก้อยเห็ด หาเครื่องปรุงก่อนพี่น้อง หาเครื่องปรุงก่อน ใส่ละมีหยังแน่ อันนี้เป็นเครื่องปรุงเรานะคะ จะมีผงชูรส พริกป่น ห่วย มือนี่ได้สิเปิดได้ก็กระปุก พริก โอเค นะคะก่อนอื่นเราก็ใส่พริกป่นลงไป โอ้บ่หลายดอกเด้อพริกป่น พริกป่นเผ็ดนะคะทุกคน ใส่ช้อนชา แล้วก็จะเป็นชูรส ชูรสนี่ใส่ครึ่งช้อนชา ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย แล้วก็จะเป็น ข้าวคั่ว ว้ายว้ายตายห่าแล้วพระเจ้าจอร์จ สาก หินตกมาใส่ถ้วย หอม พวกขาฮะนี่ อันนี้ก็จะใส่ประมาณ ช้อนชาก่อนนะคะทุกคนโอ้ยเดี๋ยวยายบนหาเอาหอมขึ้นก้อนบาดนี่ โอ้ยมา สัก กระเบียล่างแค้น ตกลงมาใส่ถ้วย หอมยายบนมันนี่ไหมนี่ไหม หอมห่อหั่นไว้นี่ไหมพี่น้อง อันนี้ก็จะใส่ นี่เด้อนางเอกของเราเนี่ยใส่นะคะน้ำปลาร้าในขาดไม่ได้เลยนะก้อยแต่ใส่น้ำปลาร้านะคะทุกคน ใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ อันนี้ก็น้อยหนึ่งน้ำปลานะชายาฝ่าวหลายมันจีเข้ม มันเข้มแล้วมันเสียวออกบ่ได้อันนี้ก็จะใส่เป็น หอม หอมที่เราหั่นเอาไว้นะคะสะระนงสะระแหน่ ตามด้วยมะนาวจวดลงไป มีถึงกินมะนาวกับข้าวคั่วคือหอมห่วยๆบาด ไปล้างมือก่อนพี่น้อง น้ำลายแตกน้ำลายแตกทุกคนน้ำลายแตก คนจุละจุละพี่น้อง คนคนคน ยายบนบ่ใส่แบบพริกเม็ดบ่ใส่แบบพริกแดง ถ้าใส่แบบพริกเม็ดแบบพริกแดงนะ มันก็จะสีสันใส่หอมแดงหลายๆลงไป มันก็จะสีสันเป็นเล็ดแม่นบ่ ใส่หอมใส่โอ้แค่นี้ก็หอมคักแล้วพี่น้อง หอมข้าวคั่วกับบักนาวกับพริกป่น แม่สุดยอดเลย ก้อยได้นี่ก้อยเห็ดเผิงหวานพี่น้องก้อยเห็ดเผิงหวาน เดี๋ยวซิมันก่อนว่ามันอ่อยมอยมันเผ็ดมันเค็มมันหยังบ่ โอ้อันนี้ตกใส่ หอมในบนสะสายหยาดเลยว่ะ ซิมันก่อนพี่น้อง โอเคบ่ เอ้ยทับพี่นี่มันใหญ่แท้ ขาดเผ็ด เผ็ดอีกจักหน่อย มันมานัวได้พี่น้อง มันยังมานัว ขาดน้ำปลาร้ากับชูรสนี่แหละ อีกน้อยหนึ่งก่อน อ่ะโอเค สะระนงสะระเนียนี่กินกับเอาโลดหลายโพดสะระเนียสองก้อนเต็มอันบอกแล้วพี่น้อง แม่ง ผู้ใดเคยเห็นกินคือเคยย้ายบนบ่ ใส่ข้าวคั่วหัวหอม สะระนงสะระแหน่ บีบบักนาวใส่ สิได้ประมาณนี้เด้อนี่เด้อ คันอยากให้เผ็ดจวดจ้าดกับตำบักพริกหวานบักพริกแดงใส่บักพริกสุกเขาเนี่ย มาบาดเนี่ย จวดจ้าดฟาดบึ้มน้ำกันพี่น้อง มาบาดนี้พี่น้องจวดจ้าดฟาดบึ้มน้ำกัน มื้อนี้ผักตามมีตามเกิดไว้พี่น้อง หมู่ว่านี่บนเอาไปทิ้งเบิดเลยผักไอ้ ผักอันสลัดแก้วกรอบแก้ว พ่อใหญ่ซื้อมาให้หัวหนึ่ง เอาใส่ตู้เย็นไว้ มันเราเป็นเน่าข้างใน เน่าอยู่ข้างในลึกๆพุ่นน่ะ เขาแกะออกเป็นเชื้อรา แกะออกเท่าใดก็เน่าไปก็เลยเอาไปให้ดีโนเบิดเลยดีโนก็ยังบ่กินพี่น้อง มาไปตาแซ่บบ่ก้อยเห็ดก้อยเห็ดก้อยเห็ดเผิงหวาน ก็เขา หวานจ่วยๆ แค่แล้วปลูกไว้ หัวจำนี่ไหมพี่น้อง มันเป็นพันหน่อยคือมันเป็นพันหน่อยคือมันหัวก็ลงหัว <laughs> แล้วผมบ่รู้จัก ตอนนี้พ่อใหญ่ซื้อมาใหม่ให้ พ่อใหญ่นี่ จะดิดในสวน มันคุยบ่ได้พี่น้องต้องเอาซ้อนสุดเอามันมึน ตอนแน่ๆก็บื้อ หวาน ก้อยก้อย มันแกงเด้พี่น้องก้อย บ่ายโมงครึ่งพ่อใหญ่ออกไป กับข้าวเหนียวแล้วเลยแล้ว เอาเห็ดเอาหยังไปตากเรียบร้อยแล้ว ลงไปอาบน้ำเช้าหุงเช้าผมเรียบร้อย จังลงไม่เห็ดนะกิน แล้วเรื่องตัวมันใหญ่ เอาลูกพังอบใส่กระปุกไว้เพิ่นสิเอาไป ขับรถให้ ตุ้มนักเรียนเพิ่นกินเลยบุ ลืม ป้ากระปุกตั้งก็รออยู่ เดี๋ยวบนมาได้เบิ่งน้ำ ข้าจะอาบน้ำ เป่าผมอยู่ ไปบนบ้านนี่มันก็ไปหดดอกไม้ อยู่หน้าระเบียง ฝนบ่ตกน้ำหมู่บ้าน ก่อน ยายบลลองเอามาคั่นสมเบิ่งแล้วพี่น้อง มันแซ่บอยู่แต่ว่ายายบลว่ามันหยา ใบอัน หยา กินแล้วมันระคายเคืองระคายคอ ยายบลเลยบ่เอาเลยบ่คั่นพี่น้อง เอามาลองมึงแล้ว รสชาติมันก็คือกันกับ ผักกาดหินเฮาแหละแต่ว่า น้ำเฮากินมันหนา หนาคอ ก็ ถ้าก้อยเห็ดขมยายบลจะไปเฮ็ดสูตรนี่เด้อ ยายบลจะเฮ็ดน้ำจิ้มราดเอาคือยังแปะซะ สูตรน้ำจิ้มแปะซะ ใส่ถั่ว ใส่ถั่วหรือสงคั่วหรือว่าขนมถั่วตัดเฮามาตำ ออกเปรี้ยวหวาน ใส่พริกแดงใส่กระเทียมสด ตำแล้วก็มาราดคลุกกัน หอมกระเทียม ซอยหอมลง หอมผักชีลง อันนั้นเป็นอีกสูตรหนึ่งรสชาติหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นแบบก้อยลาวๆห้อง จะกินข้าวคั่ว ตัวอ่อนมันผักนี่งามผัก ต้องกินเรื่องเราคือพ่อคอมเมนต์ ทำไมทั้งกินทั้งพูด ไม่กลัวข้าวติดคอตายเหรอเป็นห่วงนะคนนะ <laughs> บ่ถึงข้าวคงบ่ว่าไม่ถึงข้าวตายไม่วายชีวาวาดหรอกมั้ง พญายส่วนไป เห็นงานน้ำเนี่ยมาแล้วไปนั่งเป็นเพื่อนแล้วไปนั่งหน้ารถเป็นเพื่อนแล้วขากลับก็สิแวะซื้อ นักกินมาใส่ตู้อีกก่อน ซื้อหมูซื้อผัก หวานเนาะ แครอทเนี่ยหวาน เย็นนี้ไม่ได้เข้าป่าหาเห็ดนะ นู่ดอกตุ้มๆเหรอพี่น้องแล้วบ่มาเห็ด หนึ่งเอา หนึ่งเราจะเอามาก้อย ตัวอันเด้ กับก้อยงัวนะ ก็เลยเนี่ย ตอนนี้แท้บ้านเพิ่นมัน กินแห้งรสชาติแห้งก็ผักตอนนี้บ้านเฮาหลาย มาเออพี่น้องเด้อ ยังเต็มจานอยู่หั่น บ่แดงจึ้งครึ่งหรอกว่าเฮา บ่เฮ็ดแบบกินแบบทรมานเจ้าของ เฮามักจั่งซี้เฮาก็กินจั่งซี้ บ่เน้นเผ็ดปานใด พอไอ้มอย เอาส่ำนี้พี่น้อง อยู่บนกินเพื่อ มามามา